เฮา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  ตื่นบ่เฮาเฮาไปดักหน้ามันวะเต้ย เออเฮาเออเฮาเด้อเฮาเฮาเฮา บ่ให้จับบ่ใส่สูบ่สูมานำ
มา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 นี่นี่นี่
ไปใส่อีก
มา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 นี่นี่
ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม
ก็นะคะนน พระเอกบ้านยี่สิบหลังเรามาจาก มาจากเดินสายนะคะ ไปไหนมาคะน้องฟิล์ม สายบุญนะคะ สายบุญ ไปบอกบุญมานะคะ บุญกฐินนะคะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ตุลานี้นะคะ ก็มีพ่อใหญ่ทองเงิน พี่พลายงาม พ่อหนุ่มเสกนะคะ พ่อสิริมงคลนะคะ โอ้ วันนี้ก็ขอ บุญเต็มกระเป๋ามาเลยนะคะ โอ้โห ความหล่อ หล่อคนละทรง หล่อคนละสไตล์นะคะ โอ้ย สุพรรษาก็ร้อง โอ้ พ่อใหญ่หนุ่มเสกหล่อสง่างามมากนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ หล่อทั้งควาน หล่อทั้งช้าง
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับแต่ง่วงนอน ปวดหัว ครับผม ฮะ ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ แล้วเราจะพาไปดู ระทึก ช้างหลุดนะครับ พี่แก้ว เฮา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  เฮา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  ตื่นบ่เฮาเฮาไปดักหน้ามันวะเต้ย เออเฮาเออเฮาเด้อเฮาเฮาเฮา บ่ให้จับบ่ใส่สูบ่สูมานำ
มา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 นี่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 
ไปใส่อีก
มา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 นี่นี่
เออเออเออ
มามามา
เฮาเฮา
มามามา
ไปรอไปบ้านรอไปบ้าน
มามา
ไปรอไปเดินไป
ยังก่อน
เดินเดินเดินไป
มาเต้ยมาแพ้มา
มามา
เออเออ ไปลูกไป
เอาเอาลัดนาไว้ลัดนาไว้ ลัดนาไว้ลัดนาไว้เฮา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  บ่มีไผเฮ็ดหยังดอก เออเฮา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  ตบ เฮา
มามามาลูกมา
เออไปบ้านไปบ้านไปบ้าน โอ้ ก็ตื่นนะครับตื่นตื่นอะไร
แล้วก็โอ้โหเลยครับแต่เห็นแต่เจ้าของว่าสวย
ฮะ
<laughs> สวยเนี่ย
ไปแล้วครับโอ้ ก็เวลาช้างตื่น
เอาอยู่เลย
ส่วนมากก็จะไม่ให้จับนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ อย่างยังอย่างยังเจ้าเจ้าออกห่างก่อนเออค่อยๆไปเดี๋ยวมันอันนี้ให้ให้เขา ให้ให้หมู่เขาพาไปเออ นี่ครับ ก็เป็น แพรน้องแพร ก็เป็นของซีโดทองคูณนะครับ กำลังล่อไปนะครับ ถ้าเห็นคนอื่นนี่เขาจะระแวงนะครับต้องมีสมาชิกในครอบครัวมานะครับ มีควานเต้ยกับแม่ควานครับมา แน่นแต่มอนี่มาไป โอ้ ก็เรากำลัง เรากำลังถ่ายคลิปพี่เกี้ยวอยู่นะครับ ก็มีเหตุการณ์ ไม่คาดคิดนะครับคือ พังน้องแพรพังแพรหรือเปล่า ของน้อง ช่อง ทองคูณครับ วิ่งนะครับ วิ่งจนไปถึงเราอยู่ ขับรถผมมาก็ได้นั่น ก็วิ่ง ตะเลิด จนถึง นู่นเลยครับ บ้านของบ้านของเรานะครับบ้านหลังที่ห้านู่นนะครับ ก็ตอนนี้กำลังรอออกมาอยู่นะครับ เอากล้วย อย่ามุเจียวเท่าปลอออนโลเจียตัวงัดมาให้ เสียเพิ่มมาให้ในงัดเลยเด้ เออ ไอ้เบิร์ดเซอร์ คือนั่นหนึ่งพูดมาให้ หรือเด้ เออ
นี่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 มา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 
โอ้ ก็ต้องรอก่อนนะครับ เอา ก็เป็น จับได้แล้วนะครับ ใจหายหมดเลยโอ้ตาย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  โอ้มาแล้ว เอาใส่ใส่สูก่อนใส่สูก่อน เอาใส่ก่อนครับ อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วเออ
โอ้ยตื่นหลา
โอ้ เป็นเป็นเป็นยังไง
มันหลุด หลุด
โอ้
คนไปไม่ทัน
คือแกแกวิ่งเลย
เอาเอา เออเอาปะเอาแม่ดอกรักมาก่อน
อ๋อ ไม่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 ได้เอาพร้อมกัน
จ้าน้องเต้ยไปคนเดียว
อ๋อควานคนเดียว
คนคนเดียวช้างสองเชือก
อ๋อ <laughs> ก็เลยเอาไปทีละเชือก ก็สรุปเอาเอาเอาแม่ดอกรักมาก่อน
มาก่อน
ก็ไม่แพรมาทีหลังก็วิ่งเลย
หลังวิ่งเลย
อ๋อ
น้องเต้ยไปไม่ทันหลุดขาแล้วโซ่อะ
อ๋อ
แล้วอีกตัวหนึ่งมันจะไม่ได้ไปด้วยกันล่ะ
ควานคนเดียว
เพราะว่าช้างคนเดียวควรคนเดียว
ไม่อีกตัวหนึ่งทำไมเห็นมาด้วยกันอีกตัวหนึ่งไหม
อันนั้นช้างเขาผูกตรงนู้น
มันมันหลุดเหมือนกันดิ
อันนั้นเขา
ฮะ
เขาผูกตรงนั้นแหละ
แต่มันหลุดโซ่เหมือนกันนะ
โอ้มัน คงจะตกใจแม่ดอกอันปลาแพร่หรอวะ
ตกน่าจะตกใจตรงนี้แหละมั้ง
แต่วิ่งไปทางนั้นเขาวิ่งไปทางนั้นเลยดิ
อ๋อวิ่งไปหาเขาด้วย
ครับผม
อ๋อ
เขาไปลัด ไล่ปลาแพร่
ก็ดีแล้วนะครับที่ไม่มีช้างตัวผู้อยู่แถวนั้น ดีมากๆครับผมก็ถือว่าปลอดภัยดี โอเคตกใจหมดเลย ผมก็ตกใจ
แม่ไม่อยู่
มาอย่างเร็วเลย โอเค
เพราะว่าเรากำลังขี่ช้างอยู่เนาะ
ครับ ใช่ครับ
มาก็เห็นแต่เขาตะโกนร้องกันครับ ดังลั่นเลยก็รีบมาดู
<laughs> โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจ
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม
ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตาม กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดี แม่แพรบ่ ป้าแพร ป้าแพรครับสวัสดีควานเต้ย สวัสดีครับ